นี่มึงมานี่ก่อนนี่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 โคตรน่ารักเลย เออกูว่ามีแฟนแล้ว
แฟนนะผัวป่ะ
อืมไม่ใช่หรอกแค่แฟน
ผัวไม่ใช่พ่อ
แอดไม่ได้หรอกเรื่องเลย น่ารักว่ะจะ add ไงดีวะเพื่อนแล้วเต็มเนี่ย
แล้วลองลองดู instagram
เออ instagram เอามานี่
เฮ้ยเฮ้ยแล้วบีบีงไปไหน
บีบีกูใช้บีบีไงมึงส่งไม่ได้
แล้วของมึงไง
เมียกูด่าไม่เอา
นี่เจอแล้วเจอแล้ว พูดว่ามีแฟน
กูไม่เอาแล้วมึงมีเมียแล้วเพ้อเจ้อมึงอะ
เอ้า
แฟนมึงเอาเนี่ยมึงเอากูเอานะ
เอ้าเฮียนี่ไม่ทักกูเลย
ซิม connect เราก็เช็ค instagram ลิปสติกชมพูถูกจุมพิษนิ้วชี้โลกฉันคุ้มคลั่งเพราะ สามจี อยากจะดูแต่เธอแต่ก็มีแต่คน add friend เฝ้ารอ add friend Following เธอไป จะคอยติดตามเธอใน Instagram เฝ้ารอเธอให้ใจ ยังคงติดตามเธอใน Instagram แอปพลิเคชันเธอมีเยอะ อยากจะมีสักคนในคืนนี้ตอนนี้โอ้โอนางฟ้าในแอปฟรี คลับเธอมีแต่แฟนหยุดเวลากับเธอ say fine Oh oh I'm so fine Following เธอไป จะคอยติดตามเธอใน Instagram เฝ้ารอเธอให้ใจ ยังคงติดตามเธอใน Instagram
เราไม่อยากไปทะเลเราเบื่อเราไปภูเขา
ที่ไหน
เชียงใหม่ไหมไกลไปปะ
อ้าว
ไม่ไกลหรอก
สวัสดีครับ
เอ้า
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
มา มาซะช้าเชียว
ยังไง
ตั้งนานแล้วกูจะเอารูปให้มึงดูอะมึงไม่เคยสนใจกูเลยหา
เหรอ เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อน
กินน้ำก่อนป่ะ
นี่ คนนี้ไหมเนี่ย
ใช่ใช่คนนี้แหละก็ก็ที่ไปประชุมไง
คนไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เราเคยไปประชุมไง
อ๋อ
ฮัลโหลค่ะ
เออเออเออ
เออกูจะเอารูปให้มึงดูมึงก็ไม่ดู
พี่เมย์ถึงยังคะ
อืม
อ๋อ
ไม่เห็นจำไม่ได้
ทางนี้ค่ะเดินเดินเดินเข้ามาเลยค่ะ
สนใจกูบ้าง
อืม
ค่ะค่ะเดินเข้ามาเลย
อืม ใครมา
รุ่นพี่ที่ทำงานไงก็วันนั้นที่ไปประ
อ๋อ เอ้าวันนั้นไปไม่เจอ
อ้าวพี่เมย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอโทษนะมาช้า
โหนี่พี่เมย์พี่เมย์นี่น้ำพุ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แฟนมินเองนี่เพื่อนน้ำ
เฮ้ย เพื่อนแฟนกูนะ
Following เธอไป จะคอยติดตามเธอใน Instagram เฝ้ารอเธอให้ใจ ยังคงติดตามเธอใน Instagram Following เธอไป จะคอยติดตามเธอใน Instagram เฝ้ารอเธอให้ใจ ยังคงติดตามเธอใน Instagram เฝ้ารอเธอเห็นใจเข้าไปบอกรักเธอใน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
Instagram